สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอาร์ต พศุตม์งานเข้าแฟนคลับประกาศเลิกติดตามจากกรณีที่พสกนิกรชาวไทยมีการติดแฮชแท็กซึ่งทางด้านของนายพศุตม์บานแย้มหรืออาร์ตนักแสดงชื่อดังได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความบนอินสตาแกรมส่วนตัวโดยมีข้อความว่าแฮชแท็กประชาสารแฮชแท็กจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่า unfollow ค่ะและอาร์ตได้เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าบอกเพื่อซึ่งหลังจากที่มีแฟนคลับเข้ามาบอกว่าจะเลิกติดตามผลงานของอาร์ต พศุตม์เจ้าตัวจึงระบุว่าตนออกมาแสดงพลังเพื่อปกป้องสถาบันใครจะเลิกติดตามผลงานของตนก็ตามซึ่งอย่างไรก็ตามก็ได้มีแฟนคลับบางส่วนเข้ามาแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจหนุ่มอาร์ตเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ